ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการดันค่าพลังต่อสู้ให้ขึ้นสู่ประมาณ 600,000 ถึงแม้ว่านะตอนนี้จะอยู่ที่ 580,000 ก็ตาม <laughs> เพราะโกหมดแล้วก็ศิลาสวงสวรรค์หมดเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันดีกว่านะครับและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีกมีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWar: Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับณตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ของพี่เบียร์นะครับซึ่งก็ดันพลังไปได้อยู่ที่ประมาณ 580,000 กันเลยทีเดียวแต่โกดันหมดก่อนพวก rune หรือของอื่นๆก็เลยยังไม่ได้ทำเพิ่มเติมการที่สามารถดันพลังมาได้ขนาดนี้นะครับส่วนหนึ่งหลักๆก็จะมาจาก dungeon ใหม่ที่ผมได้รีวิวแนวทางในการต่อสู้ไปก่อนหน้านี้นะครับด้วยความที่ว่าดันใหม่เข้ามาเขาก็จะมีวัตถุดิบที่เราจะสามารถปลุกพลังของอุปกรณ์ได้เป็น2ดาวม่วงทำให้ระดับพลังของตัวละครก็จะสูงมากขึ้นแต่จริงๆในส่วนนี้นะครับอาจจะไปทำของดันใหม่จะดีมากกว่าแล้วก็อาจจะต้องเน้น2อย่างเป็นพวกอาวุธรองกับต่างหูพวกนี้เราก็จะได้ค่า status แบบตายตัวส่วนเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าเราจะเลือกหาออฟดีๆและให้ตรงตามสายของตัวละครอาจจะไปใช้ของ5ดาวปลุก4หรือ6ดาวก่อนอันนั้นอาจจะดีมากกว่าเพราะมันจะต่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ที่เห็นผลหลักๆจะเป็นต่างหูเพราะเราจะได้ค่าพื้นฐานเป็นหน่วยทำให้โดยรวมพลังเนี่ยก็จะเพิ่มได้สูงมากขึ้นและการที่เรามีต่างหูและอาวุธรองแล้วเราทำการบวก15ได้นะครับพลังก็จะกระโดดค่อนข้างสูงมากแล้วก็นะครับถ้าจะเอาพลังให้มากกว่านั้นออฟที่เห็นผลในเรื่องค่าพลังอ่ะส่วนมากจะเป็นออฟ SP ถ้าเราจะเอาพลังแบบข้ามกระโดดเลยนะออฟ SP เป็นเปอร์เซ็นต์เขาก็จะมีความต่างที่สูงแบบสุดๆเดี๋ยวผมสลับสับเปลี่ยนอาวุธอันนี้ให้ดูก่อนนะครับอันนี้พลังจะอยู่ที่ 560,000 เดี๋ยวใส่เป็นอาวุธ SP นี่เลยครับเห็นไหมพลังก็กระโดดเพิ่มขึ้นมาอีก 1,600 ทั้งๆที่เป็นอาวุธเหมือนกันแต่แค่ออฟแตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นออฟพวกแม่นยำเอฟเฟกต์ def หน่วยหลบหลีกแต่อันทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น SP ถ้าใครมีพลังโจมตีสูงมีค่า critical มีค่า cri damage สูงแต่พลังน้อยเราก็ไปเล่นตรงนั้นก่อนก็ได้ฉะนั้นไม่ต้องซีนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ควรที่จะต้องทำพลังโดยรวมให้ balance เข้าไว้ถ้าใครเล่นออเปียก็อาจจะเน้นไปที่โจมตี cri rate cri damage แม่นยำเอฟเฟกต์ใครเล่นคีน่าก็อาจจะเน้นไปที่เลือดส่วนถ้าใครเล่นทีปก็อาจจะเน้นไปที่ def แต่บางคนเล่นคีปนี่ลงไป cri damage 300 บวกเลยนะคีปสายทุบอะ <laughs> เดือดจัดอย่างที่เห็นนะครับอุปกรณ์ณปัจจุบันเนี่ยขนาดทำไปแค่3ชิ้นเท่านั้นนะที่เป็น6ดาวปลุกเลเวล2พลังต่อสู้ของตัวละครก็ยังอยู่ที่ 170,000เลยนะครับถ้าเราทำครบทุกชิ้นเปลี่ยนทุกอาวุธใส่ศิลาให้เรียบร้อยการที่เราจะทำขึ้น 200,000 เฉพาะของ Summoner ไม่ยากแต่แค่หลักๆอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะการที่เราจะทำ2ดาวม่วงมันจะใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่ลงจู่โจมอันนี้ลำบากมากจากไม่ยากกลายเป็นยากทีเดียวเลยนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าให้เทียบของพลัง top server นะตอนนี้คนที่มีพลังอันดับ1นะครับก็จะอยู่ประมาณ 220,000 ผมคิดว่าเขาน่าจะทำ6ดาวปลุกเลเวล2หมดทุกชิ้นและส่วนมากเขาก็จะเป็นพวกคลิปกับคีน่า ออเปียเนี่ยการที่เราจะทำขึ้น 200,000 ได้นี่ก็เก่งแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ monster พลังต่อสู้โดยรวมสูงสุดจะอยู่ที่ 470,000 จากที่บวกดูคร่าวๆแล้วนะครับเขาก็จะอยู่ประมาณ 700,000 กันสำหรับพวก top เซิร์ฟนะครับซึ่งการที่เราจะดันพลังไปถึงขนาดนั้นได้ บอกเลยว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่าข้อสำคัญจะอยู่ที่ monster นะครับนอกจากอุปกรณ์ของเราจะดีแล้ว monster เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมาก โดยเฉพาะการที่เราทำเลเวลของเอฟเฟกให้ถึงเลเวล14 เอฟเฟกเลเวลจะได้จากตรงไหน จะได้จากการเปิดตัวละครซ้ำหรือเราจะได้ชิปเสกของตัวละครนั้นๆเขาก็จะเพิ่มระดับเลเวลให้อย่างเลเวลเอฟเฟก1ถ้าเป็นตัวละครแวมไพร์เขาก็จะบวกพลังโจมตีให้ 95 crit rate อีก 3.2% แต่ถ้าเป็นเลเวล14เขาก็จะบวกพลังโจมตีให้ถึง 473 และก็ crit rate อีก 15.9% การที่เขาบวกมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะทำให้ค่า status ข้างต้นของตัวละครจะสูงมากๆ ผมลองถอด rune ให้ดูก่อน อย่างนะตอนนี้แวมไพร์ลมปลุกพลังเลเวล15 และก็อัปเกรดเลเวล skill เต็ม พลังต่อสู้จะอยู่ที่ 65,000 ถ้าเอาไปเทียบกับเจนอสเจนอสเลเวลเอฟเฟกจะอยู่ที่เลเวล9แต่ปลุกขั้น 15 นะครับแล้วก็อัปเกรดเลเวล skill เต็ม เมื่อถอด rune ปุ๊บพลังจะอยู่ที่ 63,000 เห็นไหมครับแค่นี้ก็จะต่างกันเป็นหลักพันละถึงแม้ว่าจะเห็นแค่พลังต่อสู้ต่างกันหลักพัน แต่เขาก็จะมีค่า status ตั้งต้นพื้นฐาน ที่ตรงนี้จะมีความต่าง ยิ่งค่า status พื้นฐานสูงเท่าไหร่ การที่เราใส่ rune 6 ดาวที่เป็นเปอร์เซ็นต์เขาก็จะบวกให้เยอะมากๆ อย่างที่เห็นนะตอนนี้นะครับก็จะมี rune 6 ดาว ทั้งที่จะบวกเป็นหน่วยและก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์แค่เราใส่ไปชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับอย่างชิ้นนี้ก็จะบวกเป็นหลักหมื่นนี่ครับบวกหลักหมื่น แต่การสวมใส่ rune ถ้าเราจะเอาพลังให้เยอะ เราก็ต้องเน้นค่า SP เป็นหลักด้วยนะครับอย่าง rune เหมือนกันบวกเหมือนกัน แต่อันนี้ผมใส่ศิลาไปแล้ว แน่นอนมันก็จะบวกพลังให้มากกว่า แต่ต้องเน้นหลักๆไปที่ SP นี่ครับอันนี้บวกถึง 15,000เดี๋ยวดูก่อนนะอันไหนบวกเท่ากันเดี๋ยวดู rune นี้แล้วกันนะครับก็จะมีพลังโจมตีเป็นหน่วย แต่ออฟล่างเนี่ยเป็น SP เมื่อใส่ไปปุ๊บบวก 11,000 อันนี้บวก crit rate แต่ออฟล่างไม่มี SP นะครับก็จะบวกให้แค่ 14,000 หรืออย่างอันนี้นะครับโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์มี SP แต่ SP เปอร์เซ็นต์ของเขาออฟน้อย ไปลงหลบหลีกซะมากกว่า ก็เลยจะบวกให้น้อย ทั้งที่เปอร์เซ็นต์โจมตีเขาก็จะบวกโจมตีพื้นฐานตั้งต้นให้สูงกว่า แต่พลังที่เราได้รับเนี่ยมันจะน้อยมากกว่านะครับดังนั้นในส่วนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ SP เป็นหลักเนาะเดี๋ยวใส่ SP ตรงนี้ให้ดูนะครับ 40 เปอร์เห็นไหมก็จะได้มาถึง 15,000 บวกโคตรเยอะ ในส่วนนี้ถ้าใครพลังน้อยไม่ต้องซีนะครับ ถ้าเราจะเน้นแค่ค่าพลังก็ใส่แค่ SP เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไว้ และเวลานั้นค่อยไปเปลี่ยนออฟลองเพิ่มเติมอีกทีนึง อย่าง rune ออฟนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ ถึงแม้ว่าพลังโจมตีเนี่ยอาจจะ drop ลงไป เทียบไม่ได้กับ rune โจมตีโดยเนื้อแท้ แต่ตัวละครก็จะถึกมากขึ้น และก็พลังจะสูงนั่นเองนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ การที่เราจะดันพลังต่อสู้ทีมให้ถึง 600,000 อาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเฉพาะแค่ monster ถ้าเป็น monster 5 ดาว และเราทำการปลุก 15 ได้ เน้นใส่ rune 6 ดาวและบวกเลือด อย่างเจนอสเนี่ยยังใส่ rune ไม่เต็มเลยนะครับ นี่พลังต่อสู้ก็ยังได้มา130,000ฉะนั้นตีคร่าวๆไปแต่ละตัวเนี่ยพลังจะอยู่ประมาณ150,000ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 450,000 บวกๆแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะไปขึ้นอยู่กับ summoner ของเพื่อนๆนี่แหละ ถ้าไปใส่ 6 ดาวปลุกขั้น 2 พลังต่อสู้เอาเป็นพื้นฐานนะทำให้ได้สัก 200,000 หรือประมาณสัก190,000น่าจะทำได้ เพราะอย่างตัวเนี้ยอาวุธธาตุแสงยังมีแค่ 2 ลู ถ้า 3 รูใส่หินเพิ่ม SP ไปอีก พลังก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับและส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ที่จะดันพลังให้เยอะนะครับนั่นก็คือหอคอยสู่สวงสวรรค์เมื่อเพื่อนๆทำการอัปเกรดพลังของหอคอย ไม่ว่าจะเป็นพลังจากบรรพกาลพลังของ summoner ตรงนี้ก็จะเพิ่มพลังให้ด้วย แต่ถ้าเห็นผลเยอะก็จะอยู่ที่พลังของ monster ให้เน้นไปที่โจมตีกับ SP ไว้ก่อน ส่วนป้องกันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะป้องกันอัพที่หลังได้นะครับ มันบวกนะ แต่มันบวกให้น้อยอ่ะก็ลืมกดให้ดูก่อนหน้านี้ ตรงนี้ก็ได้พลังมาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเรียกได้ว่าหลังๆนี้พลังก็เริ่มจะหลุดโลกกันแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงตู้เสื้อผ้า ถ้าเราเก็บคอลเลคชันครบก็จะได้ค่า status เพิ่มเติมอีกยิบย่อยค่อนข้างหลากหลาย เยอะมาก โดยรวมแล้วก็บวกเยอะ แต่พลังก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะว่าในแต่ละด่านหรือแต่ละดันเขาก็จะมี monster ที่เขาต้องการไม่เหมือนกัน ต่อให้เรามี monster ตัวเดียวที่ปลุกพลังเต็ม แต่ไม่ใช่ว่าตัวนั้นจะสามารถลงได้ทุกกิจกรรม เพราะ monster ของเขาเยอะมากๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นการต่อสู้ RTA เราก็ต้องชิงไหวชิงพริบเลือก draft ตัวละครที่เราต้องการ ต่อให้ monster ตัวนั้นพลังน้อย แต่ถ้า rune แน่นก็สามารถเอาไปสู้กับคนอื่นได้เช่นกันนะครับ เหมือนผมจะลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มพลังให้เยอะนั่นก็คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้ถ้าเราจะใส่ให้ตัวละครได้นะครับ เราก็จะใส่ให้ได้ตอนเลเวล70 แต่การที่เราจะหาสัญลักษณ์พวกนี้มาได้เนี่ย เราก็ต้องมีวัตถุดิบข้ามขีดจำกัด เราก็ไปทำการสร้างให้เป็นตาใหญ่แบบนี้ เหมือนระบบเกมเขาคิดมาค่อนข้างดีอยู่นะครับ เอาของที่เราจะสามารถหาได้ทุกวันอยู่แล้ว มาทำการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อให้ได้สัญลักษณ์ต่างๆ จากนั้นก็มาทำการสร้างนะครับ แล้วก็ไปสุ่มออฟดูว่าเราจะได้ออฟแบบไหน ได้ออฟตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ออฟตรงตามที่เราต้องการ เราก็อาจจะต้องไปผสมใหม่นะครับ <laughs> อย่างอันนี้นะครับ ออฟบนบวกพลังโจมตีให้น้อย แต่ออฟล่างเนี่ยมีออฟระดับ S เลยนะ แต่เป็นหน่วยนะครับ หรืออย่างอันนี้นะครับโอ้พลังป้องกันของ monster เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา แต่อันล่างได้เป็นอัตราหลบหลีกของ monster นะครับ ลองสลับสับเปลี่ยนเข้าไป เห็นไหมครับ พลังก็จะเด้งมา1,000เลยนะ ถึงแม้ว่าจะสีเขียวเหมือนกัน แต่ออฟไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะให้ SP ที่ต่างกันโอ้อย่างอันนี้นะครับก็จะบวกเลือดให้เยอะเลย และออฟล่างก็จะเป็น SP ด้วย แต่ถ้าเราอยากได้อันอื่น หรือคุณสมบัติอันใหม่ อันที่ไม่มีให้สร้างนะครับ เราก็ต้องมาทำการประกอบเพื่อมาเป็นอันใหม่ แบบนี้นะครับโอ้ อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย def 62 แต่เลือดของ monster ธาตุน้ำบวก 399 ลองสลับสับเปลี่ยนสิก็ได้พลังเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเรา craft ของอันใหญ่อาจจะใช้เยอะ เราไป craft อันเล็กมาใช้ก็ได้เหมือนกันถ้าอันเล็กจะใช้ 3 ตานะครับ ใช้อันใหญ่ใช้ 6 ตา แต่ส่วนในการประกอบเนี่ย เราก็ต้องใช้ 3 อันอยู่ดี มีโอกาสที่เราจะได้สัญลักษณ์โบราณในเกรดเดิม แต่ก็จะสุ่มเป็นอีกช่องหนึ่งแบบที่เห็นแบบนี้นั่นเอง ตอนนี้แค่ใส่ตาเข้าไปนะครับ พลังก็อยู่ที่ 590,000เลยนะ เดี๋ยวลองเพิ่มเลเวล rune อีกสักหน่อยนึง ก็จะเป็นเลเวลตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้อีก 400 กดตรงนี้ได้อีก 400ใช้เอฟเฟกต์ไล่มน เดี๋ยวลองเพิ่ม SP เข้าไปนะครับ โอ้ได้ 800แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ใส่เลือดไปอีกใกล้ 600,000 แล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆผมใส่เลือดไปเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยศิลาเอฟเฟกต์ ให้มันขึ้นสู่ 600,000 เลขก็จะได้สวยขึ้น ช่องนี้ใส่โจมตีไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่องนี้ใส่โจมตีเข้าไป โอเค ขึ้นสู่ 600,000 แล้ว เดี๋ยวเราไปดูพลังก่อน <laughs> นี่เลยครับผม ฉะนั้นในส่วนนี้ก็มารีวิวพลังแนะนำวิธีการเพิ่มแบบคร่าวๆแล้วกัน ว่าเราสามารถดันพลังยังไงให้ขึ้นสู่ 500,000 กว่าหรือ 600,000 บวกๆได้ ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ID ของพี่เบียร์มากเลยนะครับที่ให้มารีวิวกันนะครับ